ดูดวง 12 นักษัตรในปี 2565 ดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาดูดวงกันดีกว่านะครับ ดวงที่จะมาพยากรณ์ในวันนี้ก็คือ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งงูเล็กครับ ในปี 2565 นั้นดวงชะตาของท่าน จะเป็นอย่างไรบ้าง มาว่ากันดีกว่านะครับสำหรับชาวปีมะเส็งนั้น ปีนี้จะค่อนข้างเหน็ดเหนื่อย มีการเดินทางบ่อยครั้งเกิดขึ้นในชีวิตหรือเป็นการโยกย้าย ถ้ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ ไปสู่สิ่งที่ดีนะครับ การที่เปลี่ยนแปลงโยกย้าย ปรับอะไรในชีวิตก็ตามเนี่ยท่านก็จะปรับไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม แต่รู้สึกว่า ทำอะไรก็วุ่นไปหมดนะครับ เหมือนกับกิจกรรมจะเยอะนะครับ บางท่านอาจจะเป็นนักกิจกรรมก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องเลยแหละนะครับสำหรับชาวปีมะเส็งจบเรื่องนั้นก็ต่อด้วยเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำให้รู้สึกว่าโอ้เวลาในชีวิตของเรานั้นช่างน้อยเหลือเกินนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับสำหรับชาวปีมะเส็งจะเป็นเรื่องการเงินนะครับ คือเหมือนกับว่า เดี๋ยวก็บิลนั้นก็มานะครับ เดี๋ยวค่าไฟ เดี๋ยวค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็จะซ้อนกันมาหลายบิลทีเดียว เห็นว่ามีการใช้จ่ายที่ค่อนข้าง หนักอยู่นะครับ แต่ถามว่ารับมือได้ไหม ก็ถือได้ว่านะครับ ชาวปีมะเส็งก็จะผ่านพ้น นะในเรื่องของการเงินที่มันพลุงพลังเนี่ยนะครับ ไปได้นะครับ จะผ่านพ้นไปได้ แต่ว่าอาจจะต้อง เหมือนกับ ทยอยผ่อนนะครับ คือเห็นระบบของการผ่อนส่ง ระบบของการที่แบบว่าไม่สามารถจะ จ่ายหนี้ทั้งหมดในทีเดียวเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะของการทยอย แต่ว่าก็จะ คลี่คลายไปในที่สุดนะครับ ในเรื่องของการเงิน ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะครับ ชาวปีมะเส็งถือได้ว่าปีนี้นะครับ ท่านจะ ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการงาน เพราะว่าท่านจะได้ทำงานยากๆนะครับ งานที่ท้าทาย ยิ่งท้าทายมาก ท่านก็จะ สามารถแสดงศักยภาพของตัวท่านเนี่ยให้แจ่มออกมานะครับ ให้แจ่มชัด แจ่มแจ้ง เป็นที่ประจักษ์กับผู้ใหญ่ นะครับ หรือว่าผู้ที่มีอำนาจตัดสินเนี่ยนะ ทำให้เขารู้สึกว่าท่านนั้นเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือที่น่าตกตะลึงอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการงานนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีข่าวดีของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็แสดงผลงานเป็นที่ประทับใจนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับของชาวปีมะเส็ง ถือได้ว่าปีนี้นะครับ ก็อาจจะมีสุขภาพในหลาย ๆ อย่าง โดยมากนะครับจะเป็นความ อ่อนเพลียนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอ ค่อนข้างเครียดนะครับเป็นโรคเครียดหรือว่าโรคนอนไม่ค่อยหลับ อะไรแบบนี้นะคืออาการที่ว่ามานี้นะครับจะเป็นลักษณะของอาการที่ทำงานเยอะอ่ะคือมีเรื่องพลุงพลังในใจมากเพราะฉะนั้นก็แนะนำท่านว่าให้ทำใจร่มร่มผ่อนคลายนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้จังหวะชีวิตนั้นเบาสบายยิ่งขึ้น ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักก็ถือได้ว่าชาวปีมะเส็งเนี่ยก็จะประสบ ความสำเร็จในเรื่องความรักที่ดีนะครับท่านจะ มีความรักที่เข้าอกเข้าใจกันนะครับ คนที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยก็จะเป็นคนที่เอาอกเอาใจท่านนะครับแล้วก็ตามใจท่านก็ ทำให้เรารู้สึกมีความสุขอิ่มใจอะไรแบบนี้นะครับพูดง่ายๆว่าความรักนั้นสว่างสดใสราบรื่นเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นดวงชะตาของชาวปีมะเส็งในปี 2565 อย่าลืมนะครับว่า ถ้าท่านชอบเรื่องของโหราศาสตร์นะครับอยากจะติดตามว่าดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ จะได้นำเอาข้อมูลเหล่านี้มานำเสนอ กับท่านในโอกาสต่อๆไปสำหรับวันนี้ ขอให้ชาวปีมะเส็งโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ